ก่อนที่เราจะได้เน้นย้ำกับรถแข่งนะฮะเราก็จะมาขอขี่รถเล่นก่อนนะฮะเพราะหลายๆคนอยากดู feel ขี่รถผมก็พยายามอยากจะขี่แม่งทุกคันนั่นแหละฮะน้ำมันคงน้ำมันเครื่องน่าจะขึ้นแล้ว warm ยางหน่อยมา เครื่องบล็อกใหม่ของสจเป็นไงไหนไอฮาร์ดบิดขี่ test จี พี เอส แล้วนะฮะก็ในโลสองร้อยสิบนะฮะ พันเมตรนะฮะสองร้อยสิบเลยโอ้โหถือว่าแรงมากฮะตาเปล่า มึงโดนกูนะดอกเนี่ยไอ้สัตว์
ต้องตั้งคำว่าที่ขับรถแบนแบนไปทุกสนามแล้วพวกพี่ต้องคว้าแชมป์
โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปทุกท่าน วันนี้พบกับผมอีกแล้วสราจารย์นัมเบอร์วันหรือว่า Infinity Bank นะครับคุณดูวันนี้ก็อยู่กับเจ้าเขียวอีเหมือนเช่นเดิมนะฮะเราก็ ก่อนที่เราจะได้เน้นย้ำกับรถแข่งนะฮะเราก็จะมาขอขี่รถเล่นก่อนนะฮะเพราะหลายๆคนอยากดู feel ขี่รถผมก็พยายามอยากจะขี่แม่งทุกคันนั่นแหละฮะให้คนดูแต่ว่าช่วงนี้ก็อย่างที่บอกนะครับงานผมค่อนข้างรัดกุมมากเพราะว่ามันมีงานแข่งปลายปีที่ค่อนข้างจะ จริงจังกันเราบอกว่าเป็นเวฟมหากาพย์นะ ก็คือเวฟปีศาจนะถ้าจะบอกว่าเวฟสัตว์ประหลาดนั่นเองนะครับก็ผมก็ได้ทำการเป็นซัพพลายเออร์ด้วยนะฮะผลิต part ด้วยแล้วก็แข่งขันเองด้วยนะฮะจริงๆก็ไม่อยากจะแข่งนะฮะแต่ว่าพอดีลูกพี่เขาเซียนก็จัดให้เขาหน่อยนะครับประมาณนั้นก็ รู้สึกว่าสิบหกทีมเนี่ยเราจะจับคู่กับช่างพัดนครสวรรค์นะฮะก็จะเป็นคู่ที่แปดที่จะได้เจอกันนะครับก็เป็นทีม B นะครับต้องบอกว่าเป็นทีม B แต่ว่านี่เหมือนจับวางเลยก็คือทีม A นะฮะก็มีช่างเฮงสุพรรณ versus ช่างเต้เคดีอาร์แล้วก็เป็นช่างเซฟมองเทพ versus เต้บ้านสวนโอ้โหผมแบบ ผมงงเลยนี่ขนาดจับฉลากกันเองนะเนี่ยถ้าให้พี่จ้ำจับเดี๋ยวจะว่าอย่างนั้นอย่างนี้จับฉลากกันเองเนี่ยแม่งชัดสุดนะฮะก็ประมาณนั้นปะแล้วก็น้ำมันคงน้ำมันเครื่องน่าจะขึ้นแล้ว warm ยางหน่อยมา เครื่องบล็อกใหม่ของสจเป็นไงไหนไอฮาร์ดบิดขี่ test จี พี เอส แล้วนะฮะก็ในโลสองร้อยสิบนะฮะ พันเมตรนะฮะสองร้อยสิบเลยโอ้โหถือว่าแรงมากฮะ ก็ขี่ทริปจะเป็นยังไงนะเวลาขี่เล่นนะ เนี่ยครับ โอ้มันทรงมันดีมากเลยนะคนดูแบบผมก็ไม่ผมก็ไม่เคยทำนะไอ้พวกฝาคิตาโกฝาดอทอะไรแต่พอทำมามันก็เออมันก็ขี่ดีของมันครับแต่ถ้า เอาลูกลึกลูกกว้างนะผมว่ายังยังสู้ฝาตรงรุ่นไม่ได้นะฮะหรือว่าเป็นเพราะ ผมยังหาค่า flow rate กับค่า cam ไม่เจอนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้ว ผมก็จะทำ cam ตามค่า flow ฝาสูบอยู่แล้วว่า flow ฝาสูบเราทำได้เท่าไหร่เราควรใช้ cam แบบไหนใช้อัตราส่วนการอัดยังไงนะครับท่อนล่างจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ มันก็อยู่ที่เราจะคำนวณเอ้ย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  อันนั้นมันรถไอ้เหี้ยธงนะครับไอ้ฮาร์ดบีดมันเอามานะครับก็ ไม่ได้ไอ้เหี้ยโอ๊ตอีกตัว มันห้าวนะฮะรถมันเยอะตรงนี้มันบิดไม่ได้หรอกเดี๋ยวมึงรออีกหน่อยแล้วกันเนี่ยให้มึงแอคไปก่อน ตอนนี้เราก็จะขี่ไป เที่ยวทริปนะครับปกติแล้วเดือนหนึ่งผมจะไปครั้งหนึ่งอยู่แล้วนะเป็นสไตล์บ้านพูลวิลล่านะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามกันนะสนุกสนานกันไปนะครับหลังๆนี่ไม่ค่อยได้ไปออกทริปกับพี่ๆเพื่อนๆเพราะว่าทำอะไรให้ช่างเยอะนะครับหลายๆคนก็ถามว่าทำอะไรบ้างนะครับตอนนี้เราก็ดูแลในเรื่องของการทำ pot นะ pot ฝาสูบนะเป็นฝาแนวลูกใหญ่ๆที่เชื่อมตันมานะครับอยากจะได้ port flow ที่มัน มีค่า flow rate ดีๆนะครับสวยงามนะฮะแล้วก็ทำผิวสวยๆทำผิว camber นะฮะ camber ก็คือเบ้าฝาสูบเราก็สามารถทำให้ได้นะครับ by วันไมคอนสิบเอ็ด สิบสองเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ในเรื่องของงานกัด part ก็จะมีงานแข้งคอลีดฝาสูบ billet เสื้อสูบ billet นะฮะพวกนี้นะฮะเราก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับสำหรับทีมแข่งที่ อยากใช้บริการ งานโรงงานของเราก็สามารถติดต่อมาได้นะครับเพราะว่าผมน่าจะทำให้ถึงแค่ ประมาณกลางเดือนตุลานะครับหลังจากนั้นผมก็จะต้องไล่รถตัวเองแล้วนะครับก็สำหรับใครที่ คิดจะทำก็อย่าช้านะครับรีบติดต่อมานะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าผมไม่บอกหรือผมไม่ช่วยนะครับก็ประมาณนั้นนะครับฝากกันไปด้วยนะครับนี่เป็นไง รองเท้านี่ใส่นี่เลย ช้างดาวเหมือนเดิมช้างดาวซูพีมไม่ได้แอคด้วย นี่ขี่ลินลินยังแดกมึงเลยเย้โอ๊ตโอ้ดูบิดคันเร่ง บิดคันเร่งก็จมเลยยังแดกกูไม่ได้เลยโอ๊ตไอสัตว์เหี้ยเหมือนแรงอ่ะแต่ก็ไม่แรงหรอกนะไอ้โอ๊ตอ่ะ ไม่แอคไม่อาร์ตไม่สมาร์ทด็อกด้วย กูว่าไอ้ฮาร์ดมันต้องขึ้นมาแน่เลยว่ะ รอดูกันนะ มันจะขึ้นมาเปล่า โอ้โหลุง ไอ้สัตว์แก้เปล่ามึงอ่ะมึงกับกูแก้เปล่า แค่นั้นแหละ ไอ้ยามันผมว่าผมว่ามันต้องอยากแก้ผมแน่เลยคนดู โอ้ยโอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยโดนไอ้หาด้วยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งตัวเบาไอ้เหี้ยนะฮะอย่างที่บอกฮะรถบ้านนี้นี่ถ้าเวทเดียวกันนี่โอ้โหไม่ไหวนะไม่ไหวจะใส่กันนะ แหมโดนมันว่ะ ไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยตัวแม่งเบาไอ้สัตว์ รถยี่ธงแม่งแรงว่ะนะรถไอ้ธงก็หลายๆคนนะครับไอ้ที่ผมบอกไปนะลูกลึกผมว่ามันยังไม่สู้ไอ้ฝาสูบตัว <coughs> ตรงรุ่นนะเพราะว่าที่รถธง test ไว้เนี่ยผม test ไว้อยู่ประมาณ สี่สิบหก หน่อยๆนะ ม้าน่าจะรีดๆน่าจะอยู่ประมาณนี้นะแต่คันนี้มันได้เต็มที่นะฮะ run แรกเนี่ยมันเคยทำสูงสุดไปที่เกือบสี่สิบเจ็ดเลยนะแต่ว่าฝาอันแรกมันพังไปเราก็เลยเปลี่ยนฝาใหม่แล้วมันกลับไปท่าเดิมไม่ได้นะครับ เพราะว่ามุมไกด์มุมอะไรมันไม่เหมือนเดิมก็เลยได้ทำการเอ้ยนก เฮ้ยนก นกโดนรถชน เอ้ย เอ้ยเอ้ยฮาร์ดชนนกไอ้เหี้ยเอ้ย นะ มันก็เลยได้ประมาณสี่สิบสี่สิบห้าจุดเจ็ดนะครับซึ่งม้ามันก็น้อยกว่าไอ้ฮาร์ดแล้วไอ้ฮาร์ดแบกน้ำหนักมากกว่าเราสามสิบโลนะผมบอกเลยมันก็ต้องยอมรับนะว่ามันอาจจะแรงกว่าเราหน่อย อ๋อ เออ เออมาเสียวมาเสียว <laughs> เส้นนี้นี่อันตรายที่ผายไปกูบอกให้ <coughs> คุยไอ้เหี้ย ไม่น่าทำเครื่องให้แม่งแรงเลยสัตว์ เดี๋ยวพอไม่ทำแม่งก็บอกว่าเอ้ยเจ้าไม่เห็นให้ใครนะครับจักทีมันต้องเท่าเทียมกันเดี๋ยวเป็นไงพอตัวขี่น้ำหนักน้อยกว่ากูโดนแดกซะไอ้เหี้ยแม่งเสียเลยเสียเลยแต่ต้องยอมมานะมันตัวขับถ้าคนดูเราจะไปขี่แดกตัวขับในเวทเดียวกันนี่มันยากนะผมบอกเลยนะทั้ง ลีลาในการขับรถทั้งการเตะเกียร์หรือทั้งอะไรหลายๆอย่างนะ <coughs> ลักษณะประมาณนั้นนะครับ ไปไปเรื่อยๆนี่คือการออกทริปของจริงนะผมขี่น่าจะประมาณสี่สิบห้าสิบโลให้ดูยาวๆไปเลยนะครับ กระบะผมได้ทุกคันนะผมบอกไว้ก่อนกระบงกระบะเทสลานี่ผมเจอได้หมดนะ <laughs> คือรถผมแรงจริงนะผมไม่ได้แอคอาร์ตคีมาร์ตด็อกอะไรนะนี่เป็นไง ก็หลายๆคน ถามผมมาว่าพี่ไอ้รถม้าเยอะกับไอ้รถม้าน้อยเนี่ย มันต่างกันยังไงนะฮะ มันต่างกันที่การขับขี่นะครับเออมันต่างกันที่คนใช้รถ ขับขี่ว่าเอ้ยถ้าคุณทำแรงม้าเยอะๆเนี่ยคุณจะต้องขี่และใช้งานเป็นนะครับ แต่ถ้าทำแรงม้าพอดีเนี่ยคุณก็จะขี่ง่ายนะเออล้ม นะครับประมาณนั้นเพราะนั้นก็อยากจะบอกว่าพยายามทำให้มัน match ไม่ต้องไปทำแรงมากก็มันขี่ยาก <coughs> ประมาณนั้นแหละเอ้ย ตัวมันเบาอ่ะ ถ้าตัวเท่ากันโดนกู ไม่น่าทำให้แม่งแรงเลยไอ้เหี้ย <coughs> อีกกี่โลได้ประมาณยี่สิบกว่าสามสิบได้ปะ ก็เหมือนอย่างที่บอกครับวันนั้นผมก็ขี่ไปที่ร้านพี่ฟางแล้วไปตีท่อตอนนี้เราก็ใช้ท่อของพี่ฟางนะ เอ็น บี Shop แม่งบอกเลยว่า feel มันดีมากนะคนดูก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนจะใช้แบบไหนชอบยังไงอาการของรถหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผม โอ้สะบัดสะบัด โอ้ สะบัดนะเราต้องเลี้ยวซอยนี้ ซอยนี้ป่ะ ซอยนี้ มึงโดนกูแล้วดอกเนี่ยไอ้สัตว์เหี้ยมึงโดนกูแหละออกตัวไม่ทันกูโง่เหี้ยเหี้ยหากากสัตว์นรกไอ้เหี้ยดอกแรกกูยกคันเร่งให้อืม ใช่หรือเปล่าอืมไม่ได้แอคด้วยนี่ผีเสื้อโอ้โหเดี๋ยวบินโดรนผีเสื้อนะครับก็ด้านหน้าเราก็จะเลี้ยวขวาแล้วก็ขี่ล้อไปตามมันนี่นะครับขี่รถเล่นกันสนุกสนานครับพายขี่อะไรอะไรของมึงอะไรอะไร มาแดกแม่งด้วยสัตว์ <coughs> เลี้ยวขวาครับไฟเลี้ยวมีไหมเอ้าแล้วไม่ต่อไฟเลี้ยวให้กู ไม่ต่อไฟเลี้ยวให้กู แต่ดังอยู่แต่ไฟเลี้ยวไม่มีโอเคสวย กูรู้นะว่ายกคันเร่งให้กูอ่ะ ใช่เหรอไอ้ยังโง่กากควายกากมึงอ่ะ เอาดิ มันแรงเกินอ่ะเข้าใจปะ <coughs> คนดูหลายๆคนอยากเห็นผมยกล้อคันนี้ ถ้าผมคุมคันเร่งได้ผมก็อยากจะยกให้ดูนะคนดูนี่เป็นไงมีให้มันแก้ มีให้มันแก้หนึ่งดอกผมบอกให้ เฮ้ยไฟไฟดับไฟดับ ไฟดับ ไฟดับ เฮ้ย เป็นอีกแล้วอ่ะ ปั๊มติ๊กหลุด เออ ขี่ได้ แต่เดี๋ยวจอก่อนจอก่อนปั๊มติ๊กหลุดแน่นอนอาการเนี้ย โวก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 เนี่ย เหมือนปั๊มติ๊กหลุดเลย เนี่ยน้ำมันโอ้โห เนี่ยจับรถดิจับรถดิ ไฟมันไม่ติดอ่ะ เนี่ยมันไม่ติดแล้วอ่ะ เห็นไหม สายไฟอะไรหลุดแน่ๆเลยอะฮะ
ปั๊มติ๊กไม่ทำงานใช่ไหม
ใช่ มันขี่อยู่ดีๆมันวอกเลยอะ เหมือนสายไอสายไฟหลุด เอ๊ะ เนี่ยไฟหาย
ไฟหาย
ยันยันติดดิยันติดดิ ยันติดหน่อย เอาไอ้เหี้ย โธ่ กำลังจะมาดเลย พอ สายไฟหลุด โอเคไม่ได้เลยตอนนี้ อะไรนะ เออ ไม่รู้อ่ะ เหมือนปั๊มติ๊กรั่วเลยโอ้ ปลับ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 เนี่ยไฟหน้าปัดไม่ขึ้นแล้วอ่ะปกติมีไฟหน้าปัดนะรถคันนี้ กูว่าติ๊กไม่ได้รั่วหรอกกูว่ามึงต่อสายไฟกันไม่ดีนะคนดูอย่างที่ผมบอกนะบางทีแม่งต้อง คิว ซี เองไอ้พวกเหี้ยนี่มันทำงานไม่ผ่านนะโอ้โห เย็ดเค กูบอกแล้วเนี่ยขี่ได้แต่ว่าแบบ มันปลัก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 นะ มันแบบ เนี่ยมันปลัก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 โอ้ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ดูแล้วกันกูแดกไอ้เหี้ยฮาร์ดแล้วแล้วก็ชุดไฟหลุดแล้วนะครับเนี่ยแต่ว่ารถปกตินะ เนี่ย มันวอดอ่ะมันไม่มีน้ำมันอ่ะโอ้ยเยอะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวเราตามไปเจอกันที่บ้านที่เราไปเที่ยวกันว่ามันจะเป็นลักษณะประมาณไหน กับกูไปแค่นี้แหละไปละ
ตั้งแต่ที่เห็นจะลองพี่ยังไม่เห็นมีใครกล้าพี่ลองมาว่าไม่ใช่คนเป็นหรือคนบ้าไอ้คนที่พี่แดกไปตอนนี้มันท้องอาม่าคนที่พี่ออกตัวและสาวสาวกรีดการที่รู้ว่าพี่มันหล่อแต่น้องไม่ต้องมาวีดวัดเสร็จแล้วพี่ก็จะดูไอ้คนที่ฟังบทกรีดการไอ้คนที่ท้าพี่รอเสร็จแล้วต้องการกรีดการอ๋อ พี่ออกตัวมันโคตรเท่แต่น้องมาบอกพี่ว่าพี่แม่งจะเท่ พี่ออกตัวมันโคตรเท่แต่น้องมาบอกพี่